สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ วันนี้
ยืนเรายืนเหมือนตัวแปลกๆเนี่ยมั่นใจปะ
วันนี้เรามาทำงานที่สุพรรณค่ะ เป็นงานเปิดเปิดตัวรถคลาสสิกนะคะ มากับ Auto Angel Auto Angel Cheesecake ค่ะ และ Auto Angel ปุยปุยนะคะ
ยี่ไม่หนีตลอด
และและ
ฮัลโหล ร้อน แต่ป่วย
วันนี้พวกเรามาเปิดตัวกัน แต่ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว สั่งเส้นอะไร
ยังไม่ได้สั่งเลย เป็นกอขุนแผนนครปฐม
พี่โป่ง
<laughs> อย่าต่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำงานเสร็จแล้วเราก็จะไปทำงาน
เราก็กลับบ้านไงทำงานเสร็จ
นมแน่น
ธรรมดา
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย